สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊อดเทอร์โบครับ ไกลๆ นู่นเห็นไหมครับ รถไถคูโบต้า L3408 ครับ ลงไปเกี่ยวหญ้า จักลงไปทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่น้อง โอ้ย ดินมันดุบ เป็นดินส้ม ดินอะไร ดินสีเหลืองเลยเนี่ย
ดินเหลืองแหละ
ดินเหลืองเลยครับพี่น้อง
ดินหล่ม
ดินหล่ม
<coughs> น้ำกินท่วมหัวเข่า
น้ำก็หลายครับ รถก็กำลังจะจม ไม่รู้ว่าลงไปทำไม จะเอาคันนี้ไปลากครับ โอ้ย ลงไปก็จะอยู่คือกันเลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ วินกะไหล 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 วินกะคันไหน
ฮะ
วินกะคันนี้นี่
วินแต่ตัวมันเลย วินล้ออย่างเดียว
วินแต่ตัวมันขึ้น
วินให้มันยืนขึ้น ทีนี้มัน หัวมันซักไปแล้ว หัวน่ะปักลงนั่นน่ะ ล้อคือลอยหมดสองข้างเลย หน้าซัก คือเนื้อเหลือแต่ลมไปนี่อย่างเดียว
มันมีวิธีเดียว แมคโครก็มาจอดตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แค่นั้นเดียว
ก็ทางนั้นก็ต้องแค่นั้น นี่ว่าจะไปหาสลิงมาต่อกัน นี่เองเลยว่าให้เป็นคนดึงก็ไม่กล้าดึงดอก กลัวสลิงขาดใส่อะ
ต้องโซ่
มันระยะไกลโพด
เนาะ ตอนไหนมาเจ๊กกี้นี่เนี่ย
แต่เช้า เสียงว่า
แต่เช้า อ้าว
นี่นะ ถามแม่ค้าเมื่อกี้นี่ ติดแต่เช้าเดียว แต่ว่าเห็นหายไปตั้งนาน เพิ่งแต่จะมาเอารุ่นเนี่ย
เครื่องจมยังนะ
หัวจะจุ่มแล้ว มันเลยไม่กล้าติดเครื่องเนี่ย แต่ดีนะยังใส่ท่อไอ้นั่นไว้ ใส่ท่อโค้งขึ้น
ท่อโค้งขึ้น โอ้โห
แล้วมันอยู่คนละข้างกับท่อเด้
เนี่ย หาอีกแล้วครับพี่น้อง
มันมีอะไรเขาได้บ่
รู้สึกว่า
ไม่มีหรอกเนาะ
มีเนี่ย เขาท่อระบายไง นี่
จริงนี่นะ
ท่อระบายนี่ นี่ เห็นไหมนี่ ใช่ไหมล่ะ ถ้าน้ำนั่นได้ก็เข้าได้ เป็นแต่น้ำท่วมเคียงนี่วะนี่ เนาะ
น้ำมันจะอยู่ประมาณ
เข้าไม่ได้หรอก ถ้าน้ำอยู่ประมาณนั้น
กำลังยันกันอยู่แหละ ถ้าฝนแรงวันนี้น้ำมาอีกนี่เรียบร้อย
อ้าว รอยถอดอันนั้นแต่มาลายแล้วนะ
ก็น่าจะดิ้นกัน เราก็ถอดอันนั้น เราก็ไปต่อเลย
โอ้
จริงๆ นะ สถานการณ์แบบนี้นะ พอจะจมปุ๊บมันต้องรีบหาตัวช่วยเลย ไม่ให้มันจม
ถ้าดินดูดเนาะ